วิธีลบเพื่อนออกจากกลุ่มแชท Facebook Messenger ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีนี้ได้เลย ก็ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ Facebook Messenger เสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปที่กลุ่มแชทที่เราต้องการจะลบเพื่อนออกนะครับ เมื่อเข้ามาที่กลุ่มแชทเสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปตัว i ตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้เลือกเมนูดูสมาชิกในกลุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาดูสถานะก่อนว่าใครคือผู้ดูแลกลุ่มนะครับจากตัวอย่างถ้าเกิดกรณีที่บัญชี Facebook ของเรานะครับขึ้นสถานะเป็นผู้ดูแลกลุ่มเรานะครับสามารถลบเพื่อนออกจากกลุ่มแชท Facebook Messenger ได้นะครับสำหรับวิธีการลบนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่รายชื่อเพื่อนที่เพื่อนๆต้องการจะลบออกจากกลุ่มแชทเลย เมื่อกดมาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ลบออกจากกลุ่มตรงนี้เลยครับจากนั้นนะครับเพื่อนคนที่เราลบไปนะครับก็จะถูกนำออกจากกลุ่ม Facebook Messenger แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการลบเพื่อนออกจากกลุ่ม Facebook Messenger เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ